สวัสดีจ้าทุกคน ออกจากคลินิกแล้วเราก็มาย่างต่อที่ ห้าง บิ๊กซีนะคะ สาขาบุรีรัมย์
โค้ไปโค้
เออ แม็คโคร บ้านบิ๊กซีไอ้หยัง อะไร
เป็นรถเต้า
ไปอยากได้หยังนั่นน่ะ
ต้นซื้อๆมานั้นใหญ่อะ
โอ้ อันนี้มันเป็นบลูเบอร์รี่กับเชอรี่มันแพงลูกสามร้อยสี่ร้อยดุนนิดเดียวเองเห็นไหมนี่
แล้วมันก็เมา
เห็นไหมนิดเดียวเองนี่ ตั้งสามร้อยทุกคนไปตัดสะออนบ่เบิ่ง
ยุพูดกินในเมือง
สามร้อยเอออยู่อันบ้าน มันเป็นผลไม้ต่างประเทศมันก็ยังสี่ล่ะมันแพง แต่ว่าอยู่อยู่บ้านเฮาเนี่ย ก็คือถ้าเข้าห้างบ้านเราแล้วมันแพงมากทุกคน นิดเดียวนะครึ่งไม่ถึงครึ่งกิโลนะประมาณจักขีดเนี่ย สามร้อยยี่สิบเก้าบาทไอ้ทุกคนมึงดู เชอรี่กับบลูเบอรี่ เชอรี่กับบลูเบอรี่เบิ่งในทุกคนโอ้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท สามร้อยยี่สิบเก้าบาท ร้านร้านว่าอยากกินเพิ่นนะมันก็แพงเกิน อันนี้เป็นผลไม้ในไทยเป็นยังไงเนี่ย มันก็ไม่แพงเห็นไหมเนี่ย มันก็ไม่แพง บอก อันนี้ไร้เม็ดก็แค่ร้อยยี่สิบเก้าบาท กิโลนะอันเนี้ยแปดสิบ อันเนี้ยแปดสิบเก้าลดเหลือหกสิบเก้า ถูกถูก ผลไม้ไทยอ่ะทุกคนเบิ่งแน่เบิ่งแน่ โลละไม่กี่บาทเองหั่น อืม โลละบ่กี่บาท แต่ว่าถ้ามันเป็นของมาจากเมืองนอกมันก็แพงคือว่าแหละ ป๊าดแล้วเบิ่งเขาเจ้าแกะบักทุเรียนบัดนี้ เออ แกะทุเรียนใส่กล่อง เปาอยากได้อะไรนะมันเป็นผักตัวลูก อยากได้มันฝรั่งไหมหนุนมันฝรั่ง เป็นหัวหนึ่ง <laughs> มีเกี่ยวแล้วว่าแล้วว่าแล้วว่านี่ตีถือกะ
ไอ้หมวดของสด
แล้วสิเอาของสด
เทียมโลหกสิบห้าบาทที่บ้านเขาโลละบาท
บ้านเฮาแปดสิบ
เอาวะเบอร์เรื่องของเขาเทียม
น้ำรถมันขายแปดสิบตัว
เห็นบ่หกสิบห้าบ่ เทียม
กระเทียมตัดจุกแพ็คละหนึ่งกิโล หกสิบห้าบาท เออ เอาไปอันนึง
อันนี้เนาะ เริ่มแบบเริ่มแบบ
ได้ก็ได้ยังสี่อันเดียวกันหมดนั่นแหละ
ราคาเดียวกันมั้ย เอาแบบพี่น้องเลย
แม่นราคาเดียวกัน
ดูมาแล้วเนี่ย
หนึ่งกิโล
หกสิบห้าบาทนึงบาทเท่าแปดสิบ
เออหกสิบห้าบาทก็เอา
ราคาตัวน้อย
แต่มันเบิดแล้วของเขาอะไรอยู่กว่าน่ะ
มีกระเทียม
นี่เนาะเอานี่เนาะ
เอาละไปลูก ก็ตัดจุกเบิดละเนี่ยเขาเรียกกระเทียมตัดจุก
แม่หนูจะเอากุ้ง เอายังละแน่ เปามานี่แซลมอนอยู่นี่ อาเปาแซลมอนอยู่ฝั่งนี้มาดู
มันเครียด
มันอยู่หน้าบ้าน
แล้วเบิ่งมันสิหลงกันเถอะเบิ่งเด้อเขาสิจับเด็กน้อยไปขายอ่ะ มาแม่เพียแซลมอนน่ะแซลมอนอันนี้ก็ได้นี่บุ๋มมึงเอาแซลมอนแบบไหนบุ๋ม แล้วเบิ่ง มานี่มานี่มานี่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 มาดูนี่แซลมอนนี่นี่นี่แซลมอนเป็นแพ็คแบบนี้กินไหมนี่ เหมือนที่อยู่ต่างประเทศเลยเหมือนที่ว่ายายกินอยู่ที่บ้านตาลูนี่เนี่ย เนี่ยมันเป็นแพ็คอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ฮะ จะกินอะไรอ่ะ หน่วยปีกชิ้นละ แซลมอนตัดชิ้นสี่ชิ้น สี่ชิ้นเดี๋ยวเยบนเบิ่งกันทุกคน โซนอาหารทะเลทุกคน อันนี้โซนอาหารทะเลเบิ่ง อันนี้เป็นกุ้งกุ้งอันนี้แต่มันย่างแซ่บแต่มันบ่ไข่เนาะ ถ้ามันมีไข่ถ้ามันมีไข่หัวมันเหลืองๆอ่ะคือแซ่บนะหัวมันเนาะเนี่ยมันบ่ไข่ใช่ กุ้งก้ามกรามเล็กมันไม่ไข่สองสามร้อยยี่สิบเก้าบาท อันนี้เป็นกุ้งขาว กุ้งขาวกุลา
ตัวใหญ่นะ
นะ สองร้อยยี่สิบเก้าบาท เนี่ยเนี่ยใหญ่บุ๋ม สาม
สามร้อย
เออเนี่ยใหญ่จัมโบ้เลยเนี่ย เนี่ยจัมโบ้เลยทุกคน เดี๋ยวบนจะโซ่ให้เบิ่ง ตักโซ่ให้ดู ถ้าเป็นอยู่เมืองนอกเนาะ แพงนะคะพ่อใหญ่โล้น <laughs> บุ๋มพ่อใหญ่โล้นแล้วมักกินกุ้งกับหอย พ่อใหญ่โล้นถ้าเรามาเมืองไทยเลยสิพาเรากินยังคักๆเลยล่ะ กินยังบ่ได้อาหารทะเลยายบนยังกินไม่ได้นะทุกคน กินยังไม่ได้เลยหอยแครง อันนี้ปลาหมึกเดี๋ยวเดี๋ยวปฏิไทยปลาแซลมอนให้เบิ่ง
เปาอ่ะเปาอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายปลาแซลมอนให้เบิ่งทุกคน ปลาแซลมอน แต่ว่าเคยซื้อไปกินแล้วมันคาวมันมันบ่คือปลาแซลมอนอ่าที่เขาซื้ออยู่เมืองนอกเด้ อันนี้จะเป็นเป็นปลาแซลมอนมาจากประเทศนอร์เวย์ มาจากประเทศนอร์เวย์นะคะ อันนี้แต่ละชิ้นนี่เบิ่ง ชิ้นนี้พันพัน ชิ้นนี้ พันสองร้อยบาทนะคะอันเนี้ยพันสองร้อยบาท ชิ้นละ อันนี้พันหนึ่งร้อย เก้าสิบสองบาท เออ น้ำหนักอาจจะไม่เท่ากัน อันนี้ชิ้นละสี่ร้อยสามสิบแปดบาท มันนิ่มนะทุกคนนี่นิ่มมันเป็นสดมากเลย มันคาวเอาไปกินเบิ่งแล้วเที่ยวก่อนนี่มา เที่ยวก่อนมาแล้วมันคาว มันไม่อร่อยเลยอ่ะ คือแบบว่ากินแล้วมัน คือแบบว่ากินแล้วมันเป็นจังไดล่ะทุกคนมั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 นบ่คือที่เฮา คือเฮาซื้อกินอยู่เมืองนอกแหม อยู่บนกินอยู่ไอ้สวีเดนน่ะพ่อใหญ่รู้นี่เราซื้อให้น่ะแบบ อันนั้นน่ะหวานเลย ไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นอะไรเลยเด้ทุกคน อ่ะปลาร้าขวด นี่ละสองร้อยยี่สิบเก้าบาท อ้าว โซนกุ้ง โซนอาหารสด ปลา เนี่ยก็บ่เอาปลาทับทิมแน่เน่ง โลร้อยกว่าบาท ปลาทับทิมเอาบ่ ฮะ เอาไปย่าง เอาไปเผานี่แล้ว เอาจักโตบ่ เอาถุงมาใส่เบิ่ง สดสด อันนั้นปลาเก๋า โอ้ปลากระพง อันนั้นเป็นปลากระพง ปลาทับทิม เนื้อมันจังหวาน เอาจักโต โอ้ตัวใหญ่ตันนั่นแหละเอาโลดเอาโลด ใส่เขาคัดใส่มาล่ะคิดว่า
สไตล์ใส่นี่บ่
เขาให้เบิ่งเขาให้เบิ่งเหงือกมันเลือกปลาเนี่ยเขาให้ดูดูที่เหงือก เหงือกมันแดงตาใสตาไม่ขุ่นเหงือกไม่ขาวก็คือมันสด
นี่เนี่ย
เออเอาเอาเอาโลด มันเป็นน้ำตามันดอกกันนะ มันตาแดงเองดอก ถ้าอยากได้ปลาที่มันมันให้เอาตัวปุ่มปุ่มเออการเลือกปลา ตัวปุ่มปุ่มอ้วนอ้วน
เอาปลาเหรอ
มาตัวนึง โอ้มันเสียน้ำมันใส่ไปทอดละบุ ใส่ละลูกมึงมาเนี่ย ลูกมึงจะใส่ละบ้าเนี่ย
เอ้าเรื่องพอกันปิดปิดเนี่ย
ลงลงลงไงแล้วล่ะฟังมันจะไปเหยียบของลงมา ลงมันจะไปเหยียบของ ปลาปลาใส่น้องเด้ล่ะน้อง มันลี่สูแล้วสูสิได้ให้ประชาสัมพันธ์ นั่นหาเอาเด้อ ของกินหลายเนาะพี่น้อง
เลยได้แล้วไหมอยากบ่เหลือกเป็นอะไรของเขาอยู่ราคาจำกัดมันอ่ะ
ไป อ๋อสิเราไปจั่งซี้ล่ะเอาไปยัดใส่ตู้ไว้กับเขา จักบาทละนี่
ร้อยสี่สิบเก้าบาท
ตัวเดียวร้อยสี่สิบเก้าบาท
น่ะชีสอ่ะ แข็งก่อน
อืม เอาไปนะจักแทง
แหมเอาไปทำไม
ไปยัดตู้เย็นไว้แต่เฮ็ดอันนั้น
คือหมวดหมวดหมวดหมู
ชีสตัวนี้บ่แม่นติที่
ชีสนี่ล่ะพี่คะเอาไปเอ็ดอ่ะเออเนี่ยแล้วว่าก่อนละหาลอย
เนี่ย อืม นี่ชีสเล็ก
อืม เอาเล็กๆเนี่ยแหละไปขูดอ่ะ หาลอย
ชีสเล็กก็ห้าร้อย
ไม่เอาเก็บ ไม่ต้องเอา อะไรก็ไม่ต้องเอา
นี่ชีสแผ่น
อ่า
แพงของมันเนี่ย มันของฝรั่งน่ะ
ในน้องอ่ะ
ของฝรั่งอยู่ไทยเฮาน่ะมันแพง
ไปไป
อันนี้ส้นเป็นพวกหมูเหรอฟังเนี่ย
หมู
ไปไป
หมูมันเนี่ย
เรามา
ไปหมูเนี่ยไปเอาบ้านเฮาก็ได้ดอก
อุ้มมองมา
สดคือกันล่ะ
ไปสั่น เบิ่งหยังอีกวะ
มาแม่เปา เขาจะกลับบ้านแล้วนะ
มันพร้อมย่างเลยตัวนั้นเนาะ
หืม
เขาเสียบไม้ไว้พร้อมเลยตัวนี้
ไก่
อืม
อืมตัวนี้เขาเฮ็ดสำเร็จหมักเรียบร้อยเลยเด้น่ะ
ไปหอดนี่ย่างกินเลยเนาะ
เออ มาไปละ
มามา
มาเร็ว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 เขาจะไปแล้วเร็วๆไปคิดตังค์แล้ว อีบุ๋มอ่ะมึงคือบ่เอาน้ำยาไปพร้อมน่ะกระเทินได้เอาอ่ะ คือบ่เอาน้ำยาไปพร้อมยาปรับผ้านุ่มอ่ะ
เอาอยู่นี่เตะ
เอาไปเลยกระเทินได้เอานั่นไปเอาหมูเขาแถมก็ได้
เออเดินยางก็เขาคุ้งถึง
นั่นนั่นนั่นนี่โซนน้ำยาพี่พี่พี่ สิอ้อไปหยังเกานี่ก็เอาไปโลดโตออกไปโลดตัวมันสิอ้อมาหาแม่มึงหยังเดี๋ยวนี้ อีปึก อืม ของหลายคัก
ยาสัญญาที่จะ
มันไปมันบ่ได้เบิ่งหยังเลยน่ะเนาะ อันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในบุ๋ม ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคามันเท่าไหร่ เอาวอส เอาส่ำนี้ล่ะทุกคน หาซื้อของกันเด้อ